ตอนนี้ผมจะพามาดูลำไยคริสตัล อันนี้คือก่อนฉีด ตรงนี้คือฉีดมา2รอบแล้ว รอบแรกที่ฉีดไป ให้ดูก้านเนี่ยก้าน เนี้ยมันมีความแตกต่างกันอยู่เนี่ย นี่ของเก่า อันนี้ของใหม่ แล้วความยาวของมันเนี่ย นี่ผมให้ดูจากเนี่ยนะ เนี่ย ตลอดไปเนี่ย นี่คือ เนี่ยเกือบวาเนี่ย นี่อันนี้คือหลังจากฉีดครั้งแรก แล้วส่วนตัวบนเนี่ยนี่ครั้งที่สองนี่ครั้งที่สอง เรามาดูความแตกต่างของก้านที่ว่าหลังจากไอ้นี่ก่อนฉีดผมให้ดูว่าก่อนฉีดเนี่ยมีแค่นี้ ส่วนตัวบนเนี่ยหลังจากฉีดไป เนี่ย นี่ดูความแตกต่างแล้วดูใบของมันความยาวของใบอ่ะ มันมีความแตกต่างของใบเนี่ย ให้ดูชัดเจนว่าเนี่ยความยาวไอ้นี้เราวัดอันเนี้ย อันนี้2 คืบครึ่งอันนี้2 คืบครึ่ง ไอ้ตัวเนี้ยมันมีความใหญ่กว่ายาวกว่า สำหรับไอ้เนี้ย ท่านมาดู ความไม่สมบูรณ์ของใบด้วยเนี่ย แล้วก็ความยาวเนี่ย2 คืบ 2 คืบโดยประมาณ คือผมให้ดูความแตกต่างของสองอันเนี้ยเนี่ย มันมีความแตกต่างกันอยู่ ส่วนตัวเนี้ยคือฉีดไอ้นี่ครบ15 วันนะที่ยอดแตกออกมาเนี่ยนี่คือ15 วันเนี่ย ตัวเนี้ยถือว่าเพิ่งออกมาอันนี้ผมฉีดไป2 ครั้ง แล้วความยาวของลำต้นการที่จะขึ้นไปเนี่ย จากเนี้ยไอเนี้ย จากคืบหนึ่ง2 คืบขึ้นไป3 คืบ ความสมบูรณ์ของมัน มันจะทำให้ตัวไวขึ้น คือใช้2ตัวนี้เทคโนกรีนและไบโอกรีนจากบ้านสุขภาพบางพลัดช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโต การต่อยอดทำให้ดินเนี่ยดีขึ้นปรับสภาพดินปรับสภาพน้ำโครงสร้างของพืช โดยตรง ไม่มีสารตกค้างไร้สารเคมี ก็2ตัวนี้ สั้นๆ เท่านี้ สวัสดีครับ